ที่2ของรู้ทันการเมืองไทยนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้กับทางช่อง 13 สยามไทย รวมไปถึงฝากผลิตภัณฑ์ของช่อง 13 สยามไทยที่อยู่ตรงหน้าจอไลฟ์สด YouTube นะคะ แล้วก็กดเข้าไปดูรายละเอียดของสินค้าที่ใต้คลิปได้เช่นกันนะคะ กลับมาในช่วงนี้แหมคุยกันเรื่องของสวที่ถูกตั้งคำถามว่ามีการฮั้วกันหรือไม่เนี่ยนะคะ คือแอนคงต้องถามย้ำกับดร.อีกทีนึงเพราะว่า คือสงสัยว่าเขาฮั้วกันจริงๆหรือเปล่า คือกกต.ก็ใช้เวลาถึง 7 เดือนแล้วก็ยังไม่ได้มีความคืบหน้าอะไรนะคะ หันไปดูที่ DSI ที่ดูเหมือนมีความพยายามในการที่จะทำเรื่องนี้ แต่กลายเป็นว่าก็ได้แค่ฟอกเงินฐานฟอกเงินจากตอนแรกเนี่ยจะอ้างยี่ซ่องโจรไปด้วย ตกลงมันมีการฮั้วจริงหรือเปล่าคะดร.คะ
ถ้าณวันนี้นะครับจากการที่ดูหลักฐานทั้งหมดนะ มันต้องบอกว่าถ้าไม่ฮั้วมันทำไม่ได้ครับ
อืม
เนี่ยที่ผมจะชี้ก็คือว่าอย่างวุฒิมี5เรื่องเนี่ยที่มันมีหลักฐานเนี่ย1นะมันมีบัตรเลือกที่เป็นเลขชุด ที่อยู่ในหีบบัตรที่ยังไม่ได้เปิดออกมาแต่
อืม
มีการถ่ายทอดสดมีการแคปหน้าจอไว้นะว่าเนี่ยคนเป็นร้อยๆคนเลือกมา10เลขเลือกเป็นขั้นไงคราวนี้เลือก10เลือก10หรือเลือก7ล่ะเป็นบางช่วงเนี่ย
อืม
เลขมันมาตรงกันได้ยังไงมันไม่มีทางนะ
อืม
คนอยู่คนละห้องแล้วเลือกโดยอิสระครับนะ มันต้องจัดตั้งมันต้องฮั้วไงครับอันนี้ก็เป็นเรื่องที่เป็นทางวิทยาศาสตร์ด้วยทางคณิตศาสตร์อะไรก็ว่าไปเพราะฉะนั้นมันไม่ฮั้วมันทำไม่ได้ นะอันที่สองก็คือมีการจัดผู้พลีชีพลงสมัครโดยไม่ตรวจคุณสมบัติเพื่อที่ว่าพลีชีพก็คือ ไม่เลือกตัวเองไม่อยากเป็นสว มันก็ผิดเงื่อนไขแต่แรกแล้วถูกไหมครับเขาเอาคนอยากเป็นสวมายอมรับกันมาศึกษากันแล้วก็ในกลุ่มอาชีพเราให้ใครเป็นอย่างเงี้ยนี่ก็มีประเด็นนี้นะครับอันที่สามก็คือมันมีการประชุมนัดหมายชี้แจงวิธีการเลือก
อืม อืม
นะที่มีโรงแรมมีคลิปภาพนะอันที่สี่ก็คือมันมีเส้นทางการเงินไอ้คลิปการจ่ายเงินโดย
อืม
มีผู้เกี่ยวข้องที่บางคนก็เป็นนักการเมืองด้วยหรือพรรคการเมืองเนี่ยตรงนี้เนี่ยมันก็มีหลักฐานนะขึ้นมาและอันที่5ก็คือว่า มันมีเรื่อง การกล่าวหาเจ้าที่กกต.เนี่ยร่วมทำทุจริตในหลายกรณีตั้งแต่เรื่องคุณสมบัติผู้สมัครเรื่องการจัดเวทีเรื่องการปล่อย
เอา
ปละละเลยให้เขามีการขนคนนะหรือ ไปจองโรงแรมหรือไปชี้แจงโดยไม่มีเจ้าที่กกต.ไปรับรู้ รับทราบแล้วมารายงานเลยอย่างนี้เนี่ยมันก็เลยเป็นประเด็นใหญ่เหมือนกันอย่างเรื่องที่5เนี่ย1 ถึง
ค่ะ
4 บวก 5เนี่ย โดยที่เรื่องที่5นี่แหละ มันเป็นการทำผิดโดยเจ้าที่ของรัฐที่มีหน้าที่เข้าไปเอี่ยวด้วยอันนี้คือข้อกล่าวหานะ แล้วเนี่ยมันจึงควรจะเป็น คดีพิเศษที่ไม่ธรรมดาครับถ้าคดีธรรมดาชาวบ้านทั่วไปเขาทำผิดเนี่ยเอาเจ้าหน้าที่ธรรมดาเนี่ยไปจับได้แต่กรณีนี้มันซับซ้อนมันทำเป็นกระบวนการมันทำโดยคนเป็น หลายพันคนเป็นพันๆคนนะครับมันมีโพย 1,200 คนเป็นตัวฐานเข้าไปนะมันมีการใช้โปรแกรมนะคืออย่างเรื่องนี้เนี่ยถ้าเป็นสมัยก่อนทำไม่ได้นะมันต้องมาคิดนะครับเพราะว่าเพื่อให้เราได้เสียงข้างมากในแต่ละกลุ่มนะเพื่อจะเป็นเสียงข้างมากในการไปเลือก
อา อืม
ต่อไปอะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นมันต้องคิดเป็นขั้นบันไดและต้องคิดให้ใครนะเลือกใครเพื่อให้ไปเป็นตัวแทนและก็มีเสียงข้างมากใน บันไดขั้นต่อไปไปเลือกขั้นต่อไปอย่างนี้เป็นต้นนะฮะอันนี้ก็พูดโดยรวมเพราะฉะนั้นตรงนี้แหละนะถ้าไม่คิดไม่ทำเป็นกระบวนการ
อื้อฮือ
นะไม่ใช้เงินไม่จัดตั้ง นะไม่ซักซ้อมกัน นะเจ้าหน้าที่ไม่ยินยอม ไม่รู้เห็นเป็นใจ นะให้เอาโพยจดเข้าไปได้ นะไม่ตรวจสอบโพยที่พบนะแล้วก็ข้อร้องเรียนต่างๆรับมา 7-8 เดือน ไม่ทำอะไรเลยอย่างเงี้ย
อืม
แล้วก็ถึงเวลาก็ประกาศว่าดูแล้วไม่มีหลักฐานที่จะชี้ได้ว่า เป็นการเลือกตั้งที่ไม่บริสุทธิ์ยุติธรรมเพราะฉะนั้น ถือได้ว่าการจัดการเลือกสวครั้งนี้ เป็นไปโดยบริสุทธิ์และเที่ยงธรรมจึงประกาศให้บุคคลต่อไปนี้เป็นสวนี่ครับ นี่แหละครับมันคือความน่าสงสัยนะครับงั้นตั้งประเด็นว่า เชื่อว่ามีการหัวหรือไม่อันนี้ต้องยอมรับนะครับว่าหลักฐานทุกวันนี้เนี่ยอย่างผู้ร้องเนี่ย มีจำนวนมากเลยนะแต่ว่าที่ผมฟังจากสื่อนะ
ใช่ค่ะ
มีพลตำรวจโทคำรบปัญญาแก้วเนี่ย
ที่เป็นสวสำรอง
ที่เป็นสวสำรองก็เป็นผู้ช่วยผบ.นะหรือตำแหน่งอะไรของท่านเนี่ยที่เป็น มีความรู้เรื่องสืบสวนสอบสวนเรื่องพิสูจน์หลักฐานเนี่ย
อืม
เขาก็เอามาแฉนะเขาเริ่มเห็นจากปลายน้ำมาผิดสังเกตเพราะท่านเป็นผู้สมัครเองแล้วก็ปรากฏว่าต่อมาเนี่ยพอท่านออกตัว มา ร้อง ต่อกกต.แล้วกกต.ไม่ทำอะไรเพราะท่านเปิดเผยมาอธิบายนะเรื่องของเลขล็อกเลขชุดเรื่องของ โพยที่เก็บได้ในกระดาษ ในถังขยะห้องน้ำโพยที่เก็บได้ใน อยู่หลังสวอะไรฮะสว3อะไรประมาณนี้เพราะฉะนั้นแล้วก็ปรากฏว่า
อ๋อสว3
ก็มี ผู้กลับใจ <laughs> นะสมัครแล้วไม่ได้สมัครแล้ว ถูกหักหลังตัวเองไม่มีชื่อตอนแรกร่วมมือเพราะคิดว่าตัวเองมีชื่อนะแล้วก็
อืม
ไม่ได้เงินคืนหรือว่า ได้ตำแหน่ง เป็น ผู้ช่วยเป็นที่ปรึกษาแค่2 เดือนก็ถูกปลดอะไรเงี้ยพวกเหล่านี้ก็มารวมกันนะรวมกันแล้วเอาหลักฐานมารวมกันเพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยก็น่าเชื่อในเบื้องต้นนะน่าสงสัยละ
อ๋อ อืม
ว่ามันน่าจะมีการ เลือกที่ไม่บริสุทธิ์ยุติธรรม
อืม
นะเพราะฉะนั้นตรงนี้ต้องพิสูจน์ทีนี้ปัญหาต่อมาคือว่า
ค่ะ
ถ้ามีหลักฐานอย่างนี้
อา
นะทั้งหลักฐานที่เป็นเอกสารนะพยานวัตถุพยาน
ค่ะ
มีเอกสารตัวบุคคล
ค่ะ
นะมีเอกสารที่เป็น คลิปวิดีโอเส้นทางการเงินมีคลิปไลน์อะไรเงี้ย
อืม
แล้วเนี่ย
หนาแน่นมากๆ
แล้วองค์กรของรัฐที่ดูแลกระบวนการยุติธรรม เนี่ยใครบ้างจะมีหน้าที่
รับผิดชอบ
และใครบ้างควรจะรับผิดชอบอย่างไรครับ
ค่ะ
มันก็เลยมาละเอากกต.มีหน้าที่โดยตรงตามกฎหมายอยู่แล้วเพราะนั้นถ้าคุณไม่ทำเนี่ย
อา
จะให้ผู้ร้องเขาไปร้องใครล่ะครับ
ซึ่งเขาก็แจงว่าโอ้โฮเรื่องร้องเนี่ยมันเยอะเข้ามาเป็นร้อยๆเรื่องเลยเพราะฉะนั้นเขาก็มีกรอบอยู่ภายใน1ปีตอนนี้ก็กำลังดำเนินการอยู่ฟังขึ้นไหมคะ
ก็เครดิตท่านไม่ดี เลือกสสไปบอก73คนอยู่ในข่ายก็ไม่โดน2คนมั้งแต่ว่าโดน2คนก็เรื่องอื่น
ใช่ ใช่ค่ะ
นะโดนศาลวินิจฉัยขาดคุณสมบัติอะไรต่างๆไป
ใช่แต่ไม่ใช่เรื่องการซื้อสิทธิ์ขายเสียง
ใช่แต่ไม่ใช่เป็นฝีมือของท่านไปจับนี่ครับ
อืม
ใช่ไหมครับแล้วก็เรื่องสวนี่เหมือนกันสวนี่มีตั้งเยอะตั้งแยะเลย แล้วก็ นี่ผ่านไป8 เดือนแล้วถูกไหมครับก็ยังไม่มีสักรายเลยนะแม้แต่รายที่เขาชี้ชัดๆเลยว่าใช้ข้อมูลเท็จ นะ การศึกษาเท็จมาหลอกลวงให้เชื่อ
อืม อา
นะเพื่อที่ไปเลือกตัวเองอะไรต่างๆท่านยังไม่สอบเลยท่านยังไม่ได้ข้อยุติเลย
เหมือนจะมีเคสของหมอเกศเนี่ยก็เหมือนจะแขวนเอาไว้อยู่กำลังดูอยู่ว่ายังไงแต่มีอยู่ท่านหนึ่งอะไรเร่งหลักอะไรเนี่ยค่ะอันเนี้ยจะเป็นเรื่องคุณสมบัติที่ว่า
อะไร อ่าฮะ
เกี่ยวกับแต่เป็นเรื่องคุณสมบัติ
จะ
ที่ไม่ใช่ว่าฮั้วไม่ฮั้วอะไรต่างๆ
ใช่ใช่
อืม
ก็เขาผิดโดยตัวเองไงก็ไม่ใช่ฝีมือของกกต.
อาเหมือน ไปเกี่ยวกับการแบบ
นะที่จะ
เป็นผู้มีเลือกตั้งหรืออะไรประมาณแนวๆนี้อะนะคะอาเป็นคุณสมบัติอะอืม
ครับครับ ใช่ครับไปทำทุจริตหรือขาดคุณสมบัติไม่เลือก
อะไร
ท้องถิ่นอะไรมาอย่างเงี้ยใช่ไหมป่ระมาณนี้
อาใชๆๆเนี่ยแหละค่ะ
นั้นเนี่ยก็กำลังที่เราคุยกันก็ชี้เห็นว่า ไอ้ที่เป็นความสามารถ การสืบสวนสอบสวนนะหรือเอาประเด็นคำร้อง มาดูข้อเท็จจริงข้อกฎหมายแล้วก็ตัดสิทธิ์เขาเพิกถอนเขาประกาศถอนออกจากรายชื่อแล้วก็ให้ผู้สมัครสำรองเข้ามาเป็นแทนยังไม่มีสักรายเลยครับ นะแล้วก็เดี๋ยว
อืม
พ้นเวลาไป ตอนนี้ใครจะมาทำก็ไม่ได้ว่าอยู่ในอำนาจกกต.แต่พอพ้นเวลากกต.ก็อ้าวหมดเวลาแล้วนะ
เออถ้าหมดเวลาแล้วเป็นยังไงคะ
เกิน1 ปีแล้ว ก็ยกขึ้นมาไม่ได้ก็ไม่ต้องทำนะครับ
อ๋อ
นะก็ได้ ผู้เกี่ยวข้องก็ได้ประโยชน์ เพราะว่าไอ้มันต้องมีเงื่อนเวลาเหมือนกันเพราะไม่งั้นอีก10 ปีไปข้างหน้าแล้วมาถอนมันยุ่งยังไงนะเพราะฉะนั้นการ
อืม
ใช้อำนาจทางปกครองเนี่ยมันจะต้องมีเงื่อนเวลาเพื่อไม่ให้ประโยชน์สาธารณะมันเสียไปนะเพราะฉะนั้นกรณีนี้เช่นเดียวกันเนี่ยเราก็เกรงว่าเนี่ยท่านก็เตะถ่วงไปเรื่อยนะสร้างเงื่อนไขไปเรื่อยคนอื่นเขาจะมาช่วยทำตอนแรกท่านก็บอกว่าโหงานมันเยอะเหลือเกินให้
อืม
ตร.สำนักงานตำรวจแห่งชาติให้ DSI ให้ปปง.มาช่วยด้วยนะให้เป็นทีมเพราะท่านสามารถแต่งตั้งใครก็ได้เข้ามาช่วยแล้วเขาก็มีหนังสือไปด้วยแล้วพอเขาไปทำมาได้ข้อมูลเบื้องต้นบอกเอ้าอย่าทำไม่ได้คุณผิดกฎหมายอันนี้เป็นงานฉันคุณต้องเอามาให้ฉันทำคุณอยู่เฉยๆมันก็ขัดสายตาประชาชนนะว่าเรื่องนี้ถ้ามันมีหัวจริงหลักฐานมีจริงเนี่ยนะ
อืม อืม
เราเป็นองค์กรสำคัญเป็นองค์กรนิติบัญญัติใช้อำนาจ ของปวงชนชาวไทยทั้งหมดเนี่ยเพราะฉะนั้นต้องเชิญชวนให้ทุกองค์กรที่เกี่ยวข้องมานี่เลยมาตรวจสอบเลยเพราะฉะนั้นผิดก็ว่ากันตามผิดถูกก็ว่าตามถูกถูกไหมครับคนที่ดีๆเขาเข้ามาตามระบบเขาก็มีแต่คนที่โกงเข้ามาเนี่ยเราจะให้เขามาเป็นตัวแทนเราได้ยังไง
ใช
เพราะฉะนั้นมัน่ก็ต้องแยกแยะให้ชัดเจนเลยครับ
แต่ก็มีบางคนบอกว่าเขาชนะในเกม เหมือนก็เกมออกแบบมาแบบนี้เขาก็ไปหาวิธีการกระบวนการถ้าจะบอกว่านี่ทุจริตก็ย้อนไปดูการเลือกตั้งทั้งระดับท้องถิ่นระดับชาติมันก็ทุจริตกันทั้งนั้นแหละก็ถือว่าเป็นการชนะในเกมมองแบบนี้ดรมองยังไงคะ
ไม่ได้ครับ คนอื่นก็ทำผิดแล้วเราก็ทำผิดตามเขา ก็เราก็บอกว่านั้นเป็นสิ่งที่ถูกต้องก็ไม่ได้ไงครับ บอกว่าเอาฝ่าไฟแดงมันผิดเอาก็คนที่แล้วคันที่แล้วมันฝ่าไฟแดงเราข้ออ้างอย่างนี้ไม่ได้ครับประเทศไปไม่ได้ ถูกไหมครับเขาผิดได้แต่ว่าเราผิดไม่ได้ไงครับเล่นในเกมเนี่ยก็คือถูกต้องต้องเล่นในเกมภายใต้กฎหมายครับ ถูกไหมแต่ในเกมนั้นเนี่ย นะฮะคุณต้องไม่ทุจริตในเกมไง
อืม
คุณต้องไม่โกงคนอื่นไงคุณต้องไม่เอาเปรียบคนอื่นเนี่ยถามว่าคนที่ไม่มาร่วมจัดตั้งกับคุณเนี่ยไม่มาร่วมทำโพยไม่มาร่วมชี้แจงแล้วไม่มากาตามโพยของคุณเนี่ยเขาเสียเปรียบคุณหรือเปล่าล่ะ
อืม อืม
ถูกไหมครับแล้วอย่างนี้มันเป็นธรรมกับผู้สมัครท่านอื่นไหมล่ะ
อืม
แล้วอย่างนี้มันเป็นการจัดการเลือกสวที่ บริสุทธิ์และเที่ยงธรรมหรือเปล่า บริสุทธิ์เป็นไปตามกฎหมาย นะทำตามขอบอำนาจหน้าที่ไม่ ดู ผลประโยชน์ของใครนะเราเอาประโยชน์ประชาชนเป็นตัวตั้งแล้วก็เที่ยงธรรมต่อผู้เข้าแข่งขันทุกคนอย่างเงี้ยมันเข้าข่ายแบบนี้หรือเปล่าถูกไหมครับนี่คือข้อสงสัยไงครับ
อืมเพราะฉะนั้นในเมื่อ มันมีหลักฐานอะไรต่างๆที่น่าสงสัยว่าจะมีการฮั้วกันเกิดขึ้นจริงๆเนี่ยแล้วแบบนี้เอาล่ะดรบอกแล้วกกตถูกไหมคะที่จะต้องรับผิดชอบในส่วนนี้แต่ในระหว่างเนี้ย ประชาธิปไตยของเราจะเป็นยังไงคะ
เอาอย่างนี้ครับเรื่องนี้ต้องตามต่อให้จบ <laughs> ตามต่อให้จบคือขณะนี้นะแน่นอนละทางกระทรวงยุติธรรมทาง DSI เขาบอกว่าไม่เป็นไรเรื่องนี้เนี่ยอย่างน้อยมันเป็นเรื่องความผิดมูลฐานในหน้าที่เขาอยู่แล้ว
ก็คือฟอกเงิน
ไม่ต้อง ก็คือฟอกเงินใช่ไหมแล้วก็ คณะกรรมการใหญ่นะจะไม่มองเป็นคดีพิเศษ เฉพาะก็ตามคดีพิเศษที่จะต้องลงมติก็ตาม
ก็คืออ้างยี่
อะไรอย่างนี้อาจจะไม่แต่ผมมองอย่างนี้ครับว่าให้แต่ว่าใครช่วยกันทำงานผมคิดว่าเป็นเรื่องที่ดีอย่างนี้กกต.ก็ต้องยินดีเขาด้วยว่าเจ๊คุณทำเรื่องฟอกเงินไปเพราะอย่างนี้ครับตอนนี้เรามีปัญหาเรื่องความจริงบนดาดฟ้าบ้านเราเนี่ยมันรกรุงรังหรือสกปรกหรือเปล่า มันก็มีบันไดขึ้นได้หลายทางนะขึ้นตาม
อืม
บันไดหนีไฟที่เราทำไว้ก็ได้หรือว่าบันไดหนีไฟเราไม่แน่ใจว่า มีผีไปซ่อนอยู่กลางทางหรือว่า ห้องไม่ได้เปิดนานกุญแจจะเปิดได้หรือไม่เนี่ยเราก็เอา บันไดที่เราซื้อมาใหม่เนี่ยนะเอามาพาดก็ได้เหมือนกันขณะนี้ก็คือปปง.เขาบอกว่าเขารับเรื่องฟอกเงินแต่เรื่องความผิดฐานฟอกเงินนี่แหละมันจะ รู้เส้นทางการเงินนี่ครับ ว่าใครไปจ่ายค่าโรงแรมใครไปจ่ายค่ารถ3 วัน 5 วันวิ่งไปวิ่งมานะแล้วก็คนเหล่านี้เนี่ยมันเกี่ยวข้องกันอย่างไรนะใครเป็นคนจ่ายค่าสมัครนะแล้วใครผ่านรอบแรกรอบสองแล้ว มันได้เงินมากขึ้นแล้วก็ เส้นทางการเงินทั้งคนจ่ายและก็คนรับเพราะฉะนั้นคนรับก็เหมือนกันถ้าถูกตรวจสอบหมดแล้วครับนะ ท่านที่ได้เป็นสวหรือไม่ได้เป็นเนี่ยถ้ามีเส้นทางการเงินผิดปกติที่ไม่ใช่เป็นเรื่องธรรมดาเนี่ยพวกนี้พอมายึดโยงกันเข้าแล้วเนี่ยมันจะเห็นกระบวนการเห็นวิธีการแล้วก็เรียกคนเหล่านี้เนี่ยมาสอบถามนะ ว่า ทำไมมีเส้นเงินอย่างนี้ทำไมคุณต้องจ่ายเงินทำไมคุณต้องรับเงินอย่างนี้แล้ววันนั้นเนี่ยที่ ขึ้นรถ ละเหมา5 วันเนี่ยคุณได้ขึ้นคันไหนไหมคุณได้ไปอยู่ในห้องประชุมที่เขาจัดที่มีการจ่ายเงินนี้ด้วยหรือไม่อย่างไร ใช่ไหมความจริงก็จะเริ่มปรากฏแล้ว
อืม
และสุดท้ายพอเรียกพยานหลักฐานเหล่านี้แล้วเนี่ย ถามว่าถ้าท่านไม่ได้ร่วมทำผิดนะ ท่านจะร่วมรับผิดด้วยไหมล่ะ ผมว่าท่านมาเป็นพยานดีกว่า
อืม
หลายๆคนผมคิดว่า ถึงเวลารู้ความจริงว่าเอาละอ๋อมันอย่างนี้เราก็คิดว่า เราก็เจตนาดีมีอุดมการณ์ร่วมกันไปรวมตัวกลุ่มกันเพื่อนฝูงชวนมันก็ดีเนี่ยมันก็ทำในกติกาเนี่ย <coughs> แต่ถ้าสุดท้ายแล้วเห็นภาพใหญ่แล้วอันนี้มันไม่ใช่กติกาปกติแล้ว <coughs> แต่มันเป็นการเอาเปรียบคนอื่นมันไม่บริสุทธิ์ยุติธรรมเนี่ยท่านอาจจะเปลี่ยนใจมาเป็นฝ่าย พยานก็ได้แล้วขบวนการเหล่านี้แหละครับจะถูกเปิดโปงทั้งหมดซึ่งเราก็หวังจะเป็นอย่างนั้นนะครับ
อืมเพราะไม่เช่นนั้นเนี่ยประชาธิปไตยเรานี่ สุ่มเสี่ยงมากๆเลยใช่ไหมคะ
ไปไม่ได้ผมว่าประชาธิปไตยมันต้องสุจริตเนี่ยสุจริตคือต้องซื่อสัตย์ต้องเคารพกฎหมายแต่ขณะนี้ละถ้านะครับว่าการฮั้ว มีจริง
อืม
เราได้คนที่ขาดคุณสมบัตินะครับ ที่สำคัญนอกจากขาดคุณสมบัติแล้วเราได้คนขาดจริยธรรมด้วยก็คือเราได้คนโกงไงครับ
อืม
แล้วคนโกงไปเป็นตัวแทนเราไปอยู่ในฝ่ายนิติบัญญัติจะได้อย่างไรนะฮะ
มันไม่พอต้องแต่งตั้งองค์กรอิสระที่จะนำไปสู่การตรวจสอบการโกงอีก
คนมือสกปรกจะไปทำขนมสะอาดสะอาดให้คนอื่นทานได้อย่างไรล่ะครับ
อืม
ผมก็เรียกร้องให้ครับผมไม่ได้ว่า ทั้งสภาท่านมีปัญหาแต่ผมเรียกร้องให้ท่านแสดงความบริสุทธิ์ใจแล้วก็แสดงความซื่อสัตย์สุจริตนะก็คือว่าใครตรวจสอบก็ให้ตรวจสอบไปเลยท่านไม่เกี่ยวก็ไม่เกี่ยว
อืม
แต่ใครผิดก็ว่ากันไปตามผิด ถูกไหมครับผมก็เชื่อมั่นนะว่าวุฒิสภาส่วนใหญ่นี่แหละนะ ก็ท่านก็มีเจตนาดีท่านก็มีประวัติอันงดงามท่านก็มีคุณสมบัติและผลงานท่านตอนนี้ก็หลายๆเรื่องมันก็เป็นเรื่องที่น่าชื่นชมเนี่ยครับแต่ว่าท่านอย่าด่างพร้อยเพราะว่าจะมีคนมาตรวจสอบท่านกระบวนการได้มาของท่านนะฮะแล้วท่านมาขวางอย่างเงี้ยผมคิดว่าตรงนี้มันไม่งดงามมันจะบ่งชี้เห็นว่าเอ๊ะทำไมท่านถูกแล้วทำไมท่านต้องมา ด่าคนอื่นด้วยนะคนที่เขาจะมาตรวจสอบท่านซึ่งเขาก็ทำงานเหมือนที่ท่านทำนั่นแหละประมาณนี้ครับ
อืมแสดงว่าดรไม่เห็นด้วยที่ทางสวเนี่ยงัดกลยุทธ์ทุกวิธีในการที่จะสวนคืนไม่ว่าจะเป็นการจะไป ดำเนินคดีนะคะกับทางพันตำรวจเอกทวีแล้วก็อธิบดี DSI หรือแม้แต่การเปิดอภิปรายในส่วนของวุฒิสภาก็ตาม
แค่ไม่เห็นด้วยแต่ผมไม่ขวางท่านผมก็จะรอดูท่านนะยิ่งท่านทำอะไรตามหน้าที่ได้ท่านทำเลยครับ ท่านเปิดอภิปรายก็จะรอฟังท่านอภิปรายว่าท่านชี้ว่าเขาผิดยังไงไม่ควรทำอย่างไรนะองค์กรท่านนะมีศักดิ์มีสีที่ไม่ควรจะใช้คำอย่างนั้นอย่างนี้
อา
มากล่าวร้ายให้เสียหายอย่างไรท่านอภิปรายไปเลยครับ
อืม
ประชาชนทั้งประเทศจะได้ฟังครับว่าท่านคิดอย่างไร
อืม
ท่านพูดอย่างไรท่านแสดงออกอย่างไรนะครับ
อืมแต่ถ้าจะให้ดีจริงๆเนี่ยควรที่จะแบบ ยินดีรับการตรวจสอบ Open จะสง่างามกว่าแบบนี้ใช่ไหมคะ
สง่างามมากแล้วก็เป็นประชาธิปไตยที่งดงาม ที่เคารพกันและกันเคารพองค์กรอื่นท่านก็ตรวจสอบเขาท่านก็ถ่วงดุลเขาท่านก็ให้ข้อแนะนำเขาท่านก็วิพากษ์วิจารณ์เขานะโดยมีกฎหมายรองรับมีเงินเดือนให้มีตำแหน่งหน้าที่มี
อืม
ลูกน้องตัวช่วยบริวารเยอะแยะเพื่อให้มาทำหน้าที่ครับ
อืม
ถึงวันหนึ่งเนี่ยเขาสงสัยท่านบ้างเขาขอตรวจสอบท่านบ้างจะมีปัญหาอะไรล่ะครับ
แต่ทีเนี้ยค่ะกระบวนการตรวจสอบเนี่ยมันเหมือนมันมีการเมือง ก็ต้องยอมรับว่ามันเหมือนมีการเมืองเข้ามาแฝงอยู่เหมือนกันเลยทำให้คือถูกมองว่าเนี่ยก็เป็นศึกระหว่างแดงกับน้ำเงินกระบวนการตรวจสอบตรงนี้มันจะมัวหมองไหมคะดรคะ
ไม่มัวหมองแล้วครับมันจะยิ่งทำให้ชัด
อื
นะเพราะจริงๆแล้วอย่างที่บอกว่าสวต้องเป็นกลางออกแบบมาให้เป็นอย่างนั้นถ้าสวไม่เป็นกลางเนี่ยก็บิดเบี้ยวแล้วครับ
ม อืม
ระบบเรามันก็ผิดเพี้ยนละถ้าอย่างนั้นก็ยุบสวไปเลยให้มีสสสมมุตินะหมายถึงว่าถ้าไม่เป็นกลางไงเราต้องการให้เป็นกลางเพื่อไม่ให้ไปเป็นพวกเดียวกับสส
อืม อืม
เพราะฉะนั้นท่านต้องไม่สังกัดพรรคนั้นเขาสังกัดพรรคไม่ได้ไง
อืม
ถูกไหมครับอันนี้เป็นคุณสมบัติพื้นฐานเลย
อืม
นะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้แหละครับยิ่งสืบก็ยิ่งดียิ่งทำหน้าที่ก็ยิ่งเห็นนะถ้าท่านสังกัดพรรคและท่าน ทำงานละเว้นช่วยเหลือพรรคใดพรรคใดก็จะบ่งชี้ได้ว่าท่านสังกัดพรรคท่านนะช่วยเหลือพรรคนั้นพรรคนี้อะไรเป็นต้นนะเพราะฉะนั้นท่านต้องทำเต็มที่ครับเพราะเรื่องเหล่านี้เนี่ยสุดท้ายมันต้องโปร่งใสครับสุดท้ายเนี่ยท่านเก็บเอาไว้
อืม
ในแฟ้มในบ้านของท่านไม่ได้หรอกครับมันต้องเปิดต่อประชาชนครับ
ชัดเจนนะคะวันนี้ต้องขอกราบขอบพระคุณดร.ดิเรกฤทธิ์ เจนครองธรรมมากๆนะคะขอบพระคุณค่ะ เดี๋ยวช่วงหน้าค่ะจะพามาดูคุณเรืองไกรลีกิจวัฒนะกับกรณีที่ท่านประธานสภาท่านประธานวันนอร์เนี่ยนะคะจะให้ฝ่ายค้านเนี่ย ตัดชื่อคุณทักษิณออกไปเรื่องนี้ไปร้องที่ปปช.แล้วรายละเอียดยังไงเดี๋ยวช่วงหน้ามาติดตามแต่ก่อนพักกันอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้กับทางช่อง13สยามไทยรวมไปถึงฝากผลิตภัณฑ์ของช่อง13สยามไทยที่อยู่ตรงหน้าจอไลฟ์สด YouTube นะคะกดไปดูรายละเอียดสินค้าที่ใต้คลิปก็ได้เช่นกันนะคะพักกันครู่เดียวค่ะ